ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองข้างคอกอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี มีการจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ภายใต้โครงการจิตอาสาพระราชทาน และประชาชนจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ โดยพิธีเปิดได้รับเกียรติจากนายสุคนสุวรรณศักดิ์ศิลป์นายอำเภอเมืองชลบุรีเป็นประธานในพิธีภายในงานมีนายพิรมอาจวารินนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองข้างคอกพร้อมด้วยสาธารณสุขอำเภอ จิตอาสาและประชาชนอาสาเข้าร่วมกิจกรรมสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้มีการร่วมกันพัฒนาพื้นที่บริเวณโดยรอบโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองข้างคอกเก็บขยะถางหญ้าและตัดกิ่งไม้เพื่อให้มีทัศนียภาพที่สวยงามไม่รกร้างซึ่งกิจกรรมทั้งนี้ทางอำเภอเมืองชลบุรีร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองข้างคอกและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองข้างคอกได้เชิญชวนประชาชนจิตอาสามาร่วมกันทำความดีบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยและเพื่อปลุกพลังให้ประชาชนรู้จักทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม